สวัสดีครับเพื่อนๆครับ <laughs> พบกับผมในสิ่งดีๆมีได้ทุกวันโดยสุนทรงามเกษรินะครับ การมาพบเจอกันกับผมเนี่ยก็ต้องมีเสียงหัวเราะนำร่องก่อนนะครับถ้าไม่มีเสียงหัวเราะนำร่องก่อนเนี่ย ก็จะไม่ใช่ตัวจริงเสียงจริงของผมเองนะครับ <laughs> ก็ทักทายด้วยความระลึกและก็นึกถึงกันนะครับ เพื่อนๆเคยเวลาไปทำบุญที่วัดเนี่ยนะครับ จะได้ยินไหมครับว่าในตอนท้ายของประโยคที่ พระสงฆ์พระคุณเจ้าเนี่ย ท่านก็จะอวยพรให้เราด้วยอายุวันนะสุขะภระ อายุวันนะสุขะภระ อายุแปลว่าอายุยืนวันนะก็ขอให้ผิวพรรณผ่องใส สุขะก็หมายถึงให้มีความสุข พลังก็คือให้มีร่างกายแข็งแรงหลายคลิปหลายตอนที่มาเล่าเรื่องต่างๆในเรื่องของสร้างโชคสร้างความสำเร็จและสร้างความร่ำรวยด้วยวิธีง่ายๆด้วยพระคาถาในพุทธคุณเนี่ย ซึ่งผมจะเล่าให้กับเพื่อนๆฟังแล้วก็เพื่อนๆก็หลายคนก็มีมาถามผมว่าถ้าสวดอย่างนี้เนี่ยแล้วไม่ต้องทำมาหากินมันจะร่ำรวยไหมผมกำลังจะบอกคุณนะครับว่าเรื่องราวจากตรงนี้มันเป็นเบสิกความขยันความอดทนพลังมันต้องเป็นมาตรฐานอยู่แล้วอะ มันเหมือนคุณจะต้องตื่นมาล้างหน้าตื่นมาคุณก็ต้องแปรงฟันแต่เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเคล็ดลับมันเป็นทริคไงคือผมกำลังจะบอกว่า คุณรู้ไหมว่าผมอ่ะมีเพื่อนที่เป็นเศรษฐีคนสำเร็จเยอะมันไม่ได้บอกโจทย์หรอกนะว่าคุณเหล่านั้นคนพวกนั้นเนี่ยเขาขยันอย่างเดียวโดยไม่มีเคล็ดลับไม่ใช่ทุกคนเขามีเคล็ดลับแต่บางคนเขาจะบอกคุณไหม เคล็ดลับหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ย บางทีมันเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็น แต่ถ้าคุณทำไปมันจะสังเกตได้คำว่าอายุเนี่ย คือเราจะร่ำรวยไม่ได้เลยนะเราจะประสบโชคไม่ได้เลยถ้าเราไม่มีอายุ นะครับอายุก็คือทรัพย์ตัวหนึ่ง ถ้าคุณมีอายุยืน นะคุณก็สามารถที่จะสร้างความสำเร็จสร้างครอบครัวสร้างเงินสร้างทองได้ แต่ถ้าคุณอายุสั้นล่ะมันหมดโอกาสเลย นะครับมันหมดโอกาสเลยมีคาถาวันนี้ครับเป็นคาถาอิทธิฤทธิ์ ของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคครับ หลวงพ่อปานวัดบางนมโคเนี่ยท่านเป็นพระเกจิวัดบางนมโคอยู่อยุธยา ท่านเป็นพระอาจารย์ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำคาถาอิทธิฤทธิ์เนี่ยเป็นคาถาที่ทำให้เวลาเราเดินทางไปไหนก็ดีนี่นะครับเราท่องพระคาถานี้จะทำให้เราเองเนี่ยมีความสุขความปลอดภัยถ้าเราปลอดภัย เราก็มีอายุไงเมื่อเรามีอายุเราจะไปทำงานทำกุศลมันก็โชคดีกับเรา พระคาถามีดังนี้ครับทุกๆครั้งที่ผมมาเล่าเรื่องพระคาถาดีๆซึ่งเป็นพุทธคุณมีมนต์วิเศษ ต้องตั้งสรรเสริญพระพุทธเจ้าก่อนก็คือนะโมสามจบครับแล้วก็ขึ้นต้นด้วยว่า พุทโธพุทธังนะกันตังอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ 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 ท่องครั้งละสามจบ เวลาเดินทางไปไหน ผมอยากจะบอกว่าคุณจะประสบความโชคดีและปลอดภัย นะครับเสริมอายุเมื่อคุณมีอายุยืนยาวก็สามารถที่จะสร้างงานสร้างเงินสร้างอาชีพ ให้คุณมีความสำเร็จและร่ำรวยได้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับในสิ่งดีๆมีได้ทุกวันนะครับสวัสดีครับ